เอามา ไปทักมา นี่ผู้สาวเขาแนะนำมาให้
สวัสดีจ้าพ่อใหญ่
ใส่อิ๋วพร้อมแล้วนะ โอ้ย เสื้อนี่มาแจกใช่ไหมนี่ ดูดิว่าจะมีคนมาดูบักต่วนไหม จะแอบดูนะครับ ว่ามีใครมาดูหัวใจไซอิ๋วไหม โอ้โต โอ้ โอ้ย มองนั่งเลยเด้ วันนี้ หลัง 4 ทุ่มครึ่งไม่ต้องมาแล้วนะครับ เต็มแล้ว อ๋อ บักต่วนบ่ธรรมดาเลย อ๋อ โอ้ย โอ้โห โอ้ คนหลายขนาดต่วน มื้อนี้ คนหลายขนาดนี้ มึงอย่าสั่นเด้ อย่าตื่นเต้นเด้ นั่นๆๆๆ โอ้ย อย่าไห้ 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 โพโพด ถอดเข็มขัดผ้าแดง